ชื่อหน่อยครับ สรายุทธเอื้อเฟื้อกลาง เกิดที่ชลบุรี เป็นลูกชายคนโตครับ จบป.ตรีกับป.โทวิศวกรรมเคมีธรรมศาสตร์ครับ แล้วก็จบ เอ็ม บี เอ ที่รามคำแหงครับ
ชื่อหมิงค่ะ ชื่อนางสาวเทพธิดาแซ่ไล่ เกิดที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ เป็นลูกสาวคนเล็ก เรียนจบปริญญาตรีที่นิเทศศาสตร์จุฬาค่ะ พี่หน่อยเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ เป็นคนที่มีเหตุผลมาก แล้วก็เป็นคนใจเย็น จนบางครั้งเหมือนจะเย็นชาเกินไปด้วยซ้ำ
ชมมิงเป็นคนร่าเริงครับ พูดเก่งพลังงานล้น เป็นเจ้าแม่ emotional ครับ จนบางครั้งก็อินกับทุกเรื่องจนเกินไป รู้จักกับหมิงครั้งแรกครับ ตอนที่หมิงส่งเรซูเม่เข้ามาสมัครงานนะครับ ในตำแหน่งที่รับผิดชอบอยู่ จริงๆ ตั้งแต่เห็นเรซูเม่ก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ แม้ว่าจะเห็นรูปแล้วก็ประวัติสั้นๆก็ตาม
ส่วนครั้งแรกที่เจอกับพี่หน่อย ก็คือรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นคนที่ดูไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์อะไรเลย แต่ว่าแบบเราก็พยายามทักทายเขาพยายามเล่นมุกไป ก็คือไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย ถ้าตอบก็คือตอบแค่คำว่าครับ เออ พอหลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเลิกผูกมิตรด้วยละกัน เหนื่อยแล้ว เราสองคนก็เป็นเหมือนเส้นขนานที่แทบจะแตกต่างกันในทุกๆมิติ แต่เวลาที่มาเจอกันเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ดูเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะลงตัว แล้วก็มีตีกันบ้างปะปลายพอเราสองคนเริ่มรู้จักกันไปเรื่อยๆ เริ่มได้ร่วมทำงานด้วยกัน ก็แอบรู้สึกว่าความเย็นชาของเขาหรือแบบความไร้อารมณ์ของเขาก็เหมือนค่อยๆหายไป เหมือนรู้สึกว่าเขาก็เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น
คือจริงๆก็รู้สึกว่าหมิงมีทัศนคติที่น่าสนใจครับ มุมมองของเธอแตกต่างจากที่เคยเจอมา แล้วก็พอมีโอกาสได้พูดคุยกัน ก็เหมือนได้เปิดโลกขึ้นมาอีกโลกหนึ่ง ทำให้รู้จักเฉดของอารมณ์ต่างๆมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ทำให้รู้สึกถึงความมั่นคงและก็ปลอดภัยด้วย จนวันหนึ่งได้ตัดสินใจลาออกครับ แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง ทุ่มเทในการทำธุรกิจนะครับ เป็นอย่างมาก แล้วก็ธุรกิจค่อยๆเจริญเติบโต ส่วนหมิงเนี่ยตอนนั้นก็ได้รับข้อเสนอจากบริษัทต่างชาติที่เสนองานเข้ามาให้ ในเวลานั้นก็คือถ้าคิดว่าถ้าหมิงเข้ามาช่วยในการสร้างธุรกิจมันก็คงจะดีครับ ก็เลยจึงตัดสินใจชวนมาทำงานด้วยกัน เพราะคิดว่าหมิงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการทำให้ทั้งธุรกิจแล้วก็ชีวิตของผมดีขึ้น
ประหลาดมากเลยก็คือจากจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นจากความแตกต่างของเราทั้งสองคน พอ ได้มารู้จักกันได้มาอยู่ด้วยกันทำให้เกิดเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะลงตัว จริงในระหว่างทางที่เดินมาด้วยกันก็มีบททดสอบที่เข้ามา แม้ว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคต่างๆ หรือว่าจะมีบททดสอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หลายๆ ครั้งก็เหนื่อยก็ท้อ จนแอบอยากปล่อยมือกันไปบ้าง แต่ว่าด้วยความใจเย็นและความอดทนของพี่หน่อย แล้วบวกกับความพยายามที่อยากจะสื่อสารของหมิงเอง ทำให้เราทั้งสองคนสามารถก้าวผ่านบททดสอบนั้นมาได้ เส้นแต่ละเส้นจะมีธรรมชาติของตัวเองอยู่ จริงๆ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันทุกอย่าง สำหรับเราก็คือขอแค่อยู่ข้างๆกัน คอยประคองกันไปเรื่อยๆก็พอแล้ว